โอ้โห ทุกคนนอน มาเร็ว มาล้อมวงกันตรงนี้ มีเรื่องเมาท์สุดมันจะเล่าให้ฟัง นี่คือตำนานบทใหม่ของสองสาวเกาหลีที่หัวใจตะโกนว่า ฉันรักอาหารไทย ภารกิจของพวกนางในทริปนี้ชัดเจนมาก นั่นคือมกบังทัวร์หรือทัวร์กินแหลกแบบไม่นับแคลอรี่ เปิดตำนาน 5 วันในกรุงเทพ กระเพาะนี้เพื่อเธอ เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อยูทูบเบอร์สาวสวย เซบิน ประกาศก้องว่า ฉันกลับมาแล้วจ้า กรุงเทพ คราวนี้ไม่ได้มาคนเดียว แต่ควงแขนเพื่อนซี้มาลุยด้วยกัน วันแรกศึกจ๊อดแฟร์และตุ๊กตุ๊กสยองขวัญเบาๆ พอเครื่อง landing ปุ๊บ สองสาวก็ไม่รอช้า พุ่งตัวไปที่ตลาดจ๊อดแฟร์ทันที อากาศก็ดีดี เป็นใจให้เริ่มภารกิจซะจริง ร้านแรกที่ปักหมุดคือ ร้านเล้งแซ่บภูเขาไฟ สั่งไซส์ M มาแบบกรุบๆ พอให้หายอยาก พร้อมผัดผักบุ้งไฟแดงกรอบๆ และแตงโมปั่นคู่ใจ พอซุปเล้งคำแรกเข้าปากเท่านั้นแหละ โอ้โห ตาลุกวาว มันคือความแซ่บ ความนัว รสชาติมันจัดจ้านทะลุเพดานปาก อร่อยแบบตะโกนว่านี่แหละไทยแลนด์ ถูกปากคนเกาหลีแบบสุดๆ พอมื้อหลักจบ แต่กระเพาะยังไม่จบ สองสาวเดินเข้าสู่สมรภูมิสตรีทฟู้ดต่อทันที เจอขนมไข่ม้วนกรอบที่ทำกันสดๆ ร้อนๆ อือหือ ฟิน คอแห้งหรอ น้ำมะพร้าวมาเป็นลูกเลย แล้วก็แตงโมปั่นอีกแก้ว ใช่ อีกแล้ว เดินไปอีกนิด กลิ่นอะไรหอมๆ โรตีกล้วยนี่นา ราดนูเทลล่าฉ่ำๆ ไปเลย อร่อยแสงออกปาก ยังไม่พอ ขอชาไทยไข่มุกหวานๆ มันๆ มาล้างปากหน่อย เดินผ่านขนมเนยกรอบในถ้วยเป็ดเหลืองสุด cute ทำไงล่ะ ก็จัดมาสิ และปิดท้ายจริงๆ คือข้าวเหนียวมะม่วงที่ต้องซื้อตุนกลับไปกินต่อที่พัก กินอิ่มพุงกลางก็ถึงเวลากลับใช่ไหม เรียกตุ๊กตุ๊กเลยจ้า ความสนุกบังเกิดเลยทีนี้ คนขับบอก 500 สองสาวส่ายหัว no skill การต่อราคาขั้นสุดยอดที่ฝึกฝนมาจากซีรีส์เกาหลีหรือเปล่า ถูกนำมาใช้ต่อกันไปต่อกันมาอย่างสนุกสนานเฮฮา จนสุดท้ายจบที่ 300 บาท เก่งไหมล่ะ แต่ความพีคมันยังไม่หมด ระหว่างที่กำลังนั่งตุกตุกรับลมชมวิวเมืองกรุงอยู่นั้น กระเป๋าสตางค์ของเพื่อนร่วงจ้า ร่วงหล่นปุ๊บลงไปกองบนถนนเลย สองสาวกรี๊ดกันลั่นรถ แต่สวรรค์ยังเมตตา พี่คนขับใจดีมาก รีบจอดรถแล้ววิ่งย้อนกลับไปเก็บมาคืนให้ โอ้ย ใจหายแวบ นึกว่าจะได้ไปสถานีตำรวจแทนที่พักซะแล้ว พอกลับถึงที่พักก็เจอกับสมาชิกสำคัญ นั่นคือน้องแมวสีอ้มสุดน่ารักชื่อโอเต้ แล้วก็นั่งล้อมวง กินขนมที่ซื้อมาต่อ ยังไม่หยุดกิน เพื่อนของเซบินที่ได้ลองชิมข้าวเหนียวมะม่วงเป็นครั้งแรก ถึงกับตาเป็นประกาย ติดใจหนักมาก ส่วนขนมเนยกรอบถ้วยเป็ดนั่น เพื่อนเธอยกให้เป็นที่หนึ่งในดวงใจเลย วันที่สองลุคเจ้าหญิงแต่กินดุจนักรบ เริ่มต้นวันที่สองด้วยลุคที่แบบ โอ้โห สองสาวมาในชุดคู่สีพิงค์ฟรุ้งฟริ้งสไตล์บาร์บี้ สวยหวานหยดย้อย แต่เดี๋ยวนะ เจ้าหญิงที่ไหนเขามาถ่ายงานหน้าโอลิฟยังที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า ถ่ายงานเสร็จปุ๊บ สัญชาตญาณนักกินก็เริ่มทำงานทันที หันไปเจอแผงลอยหมูปิ้งในห้าง ไม่รอช้า จัดมาเลยจ้า กัดเข้าไปคำแรก อือหือ เออ มันฉ่ำ มันหอม อร่อยเหมือนต๊อกคันบี พอเที่ยงแล้วก็ไปต่อที่ร้านวัวกิว ซัดผัดกะเพราหมูสับรสเข้มข้น กับก๋วยเตี๋ยวเรือสุดนัว ทั้งคู่คือประทับใจในรสชาติมาก พอบ่ายๆ ก็ขอเปลี่ยน feel ไปนั่งสวยๆ ที่คาเฟ่ Bubble in the Forest นครปฐม ที่นี่บรรยากาศคือจึ้งมาก สวยเหมือนหลุดไปอยู่มัลดีฟเลย สั่งสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมูทตี้กับน้ำมะพร้าวปั่นมาจิบสวยๆ ถ่ายรูปเก๋ๆ แต่แอบกระซิบว่า ราคาก็แอบแรงนิดนึง 2 แก้ว 360 บาท เกือบเท่าเกาหลีแล้ว ตกเย็น มุ่งหน้าสู่แลนด์มาร์คสุดอลังการ ไอคอนสยาม แต่เป้าหมายไม่ใช่การช้อปปิ้งแบรนด์เนม แต่คือการพุ่งตรงไปที่โซนอาหาร สองสาวจัดเนื้อย่างที่ feel คล้ายหมูปิ้ง กับขนมเนยกรอบ อีกแล้วก็มันอร่อยนี่นา ต่อด้วยข้าวโพดเนยแบบง่ายๆ แต่อร่อยเฉยเลย แล้วก็ไม่ลืมซื้อของฝากเป็นมะม่วงอบแห้งรสกะทิ ยังไม่จบวันนะ มื้อเย็นวันนี้ต้องอลังการ ไปร้านดังในตำนาน ร้านทิพย์สมัยเลย เซบินแนะนำสุดตัวว่าน้ำส้มคั้นที่นี่คือที่สุดของที่สุด อร่อย 100%แบบไม่จกตา แล้วก็สั่งผัดไทยกุ้งสดมา อร่อยจนต้องปรบมือให้ดังๆ ก่อนกลับที่พักยังไม่วาย แวะร้านลอสัน ซื้อดังโงะกับขนมอื่นอีก นี่มันกระเพาะคนหรือถังขยะอวกาศ วันที่ 3 สยามสายชิลและหม่าล่าลิ้นชา วันนี้มาเดินเล่นชิลๆที่สยามสแควร์ แต่โอ้โห คนเยอะมาก เพราะมีงานเทศกาล ภารกิจแรกของวันนี้คือการเสริมสวย สองสาวไปทำเล็บกันจ้า ออกมาโชว์เล็บใหม่ลายสวยปิ๊ง หมดไป 1,330 บาทถ้วน สวยแล้วก็หิว สูตรเดิม ไปกินมื้อเที่ยงที่ร้านทงคัตสึ ร้านโคโกโรคัตสึ สั่งชีสคัตสึ คัตสึรวม อุด้ง ช็อตเด็ดที่รอคอยคือชีสคัตสึที่ยืด ยืดได้ใจมาก ยืดไปถึงหน้าปากซอยเลย แถมข้าวยังคุณภาพดีสุดๆ กินแล้วฟิน เดินย่อยแป๊บเดียว แวะซูเปอร์มาร์เก็ต และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ เซบินพุ่งไปคว้าลูกอมคลอเรตส์รสแตงโม ของโปรดนะ แบบกล่องใหญ่ คือซื้อตุนเหมือนกลัวโรงงานจะเจ๊ง มื้อเย็นขอจัดหนักแบบลิ้นชาๆ ที่ 4QK หม่าล่าฮอตพอต เซบินโชว์สกิลเทพในการปรุงน้ำจิ้มสูตรเด็ดส่วนตัวเลย นั่งกินกันแบบเพลินๆ ซดน้ำซุปหม่าล่าเผ็ดร้อนสะใจ แต่ก็แอบเมาท์กันว่าแอบสื่อสารกับพนักงานลำบากนิดนึง เพราะส่วนใหญ่พูดภาษาจีน วันที่ 4 ตะลุยจตุจักรและมหากาพย์ร้านในตำนาน เริ่มต้นวันที่ 4 ที่ตลาดนัดจตุจักร และแน่นอน สิ่งแรกที่ทำคืออะไร ก็กินนะสิ เปิดด้วยแตงโมปั่นเย็นชื่นใจ แล้วก็เดินหาหมูปิ้งอีกแล้ว จนเจอ กินเสร็จเดินไปเดินมา อ่ะ นั่นมันร้านเล้งแซบอีกแล้ว อดใจไม่ไหวสิ ขอสั่งมาลองเทียบกับร้านแรกที่จ๊อดแฟร์หน่อย แต่พอเล้งมาเสิร์ฟ เอ๊ะ ทำไมหน้าตามันแปลกๆ น้ำซุปสีจางกว่าร้านแรกเยอะเลย พอลองชิมเท่านั้น แห้ง สองสาวมองหน้ากันเลิ่กลั่ก รสชาติมันเหมือนต้มยำ ไม่เหมือนเล้งแซบที่เคยกิน เซบินเลยฝากบอกทุกคนผ่านกล้องเลยว่า ถ้าอยากกินเล้งแซบๆ ต้องไปจ๊อดแฟร์เท่านั้น ที่นี่ไม่ผ่าน จากจตุจักรก็นั่งตุ๊กๆ มุ่งหน้าไปอโศกที่เทอร์มินอล 21 เพื่อไปพิชิตร้านอาหารในตำนานของหมู่คนเกาหลี ร้านเสวยหรือเซอร์วียี่นั่นเอง มากันแค่สองคน แต่ความหิวมันยิ่งใหญ่ สั่งไปเลยสี่อย่างจุกๆ ผัดผักบุ้งไฟแดง ปูผัดผงกะหรี่ ต้มยำกุ้ง และคอหมูย่าง พอลองชิมเท่านั้นแหละ อื้อหือ มันอร่อยทุกอย่างเลย โดยเฉพาะต้มยำกุ้ง เซบินยกให้เป็นตำนาน อร่อยที่สุดในทริปนี้เลย รสชาติกลมกล่อม กุ้งตัวโต แนะนำร้านนี้แบบสุดหัวใจ
กินข้าวเสร็จก็ต้องตบด้วยของหวานสิ เดินไปร้าน After You ต่อเลย สั่งบิงซูมะม่วงไซส์เล็กมา อร่อยสมคำล่ำลือ หวานเย็นชื่นใจ กินเสร็จก็ไปช้อปปิ้ง ซื้ออะไรน่ะเหรอ ลูกอมคลอเรตรสแตงโม อีกแล้วจ้า กับยาสีฟันสมุนไพร ยังไม่จบ ไปเดินเล่นเซ็นทรัลเวิลด์ดูไฟคริสต์มาสสวยๆ แล้วก็ไปซื้ออาไซโบมากิน แล้วก็เดินผ่านร้านที่ขายคลอเรตส์ก็ซื้ออีก นางจะเหมาโรงงานกลับเกาหลีใช่ไหม วันที่ 5 ศึกสุดท้ายกินสั่งลา วันสุดท้ายแล้วเวลาน้อยต้องกินให้คุ้ม เริ่มมื้อแรกที่ชินคันเซ็นซูชิ สั่งแบบไม่ยั้ง ทั้งซูชิแซลมอน อินาริ กุ้ง ไข่หวาน โซบะ แถมด้วยทนคัตสึอีก กินเสร็จก็เดินไปซื้อคลอเรตรสแตงโมอีกกล่อง จนเพื่อนต้องเอ่ยปากขอร้องว่า พอเธอ เธอกินแตงโมจนตัวจะเขียวแล้ว แต่พวกนางไม่พอ รู้สึกว่าเมื่อวานกินบิงซูเล็กไป วันนี้เลยกลับไป After You อีกรอบ คราวนี้สั่งบิงซูมะม่วงไซส์ใหญ่ไปเลย เอาให้สะใจ ยังไม่จบ ก่อนไปสนามบินต้องมีทัวร์อำลา ขอกลับไปจ๊อดแฟร์เป็นครั้งสุดท้าย ภารกิจสั่งลาคือ ขนมเนยกรอบ คนขายใจดีแถมให้เยอะมากๆ แตงโมปั่น แก้วที่ร้าน แล้วก็หมูปิ้งอีกสองไม้ และมีโมเมนต์น่ารักน่ารัก ระหว่างที่กำลังยืนฟินกับหมูปิ้งไม้สุดท้าย ก็มีแฟนคลับจำเธอได้เข้ามาทักทายด้วย ป๊อปปูล่าไหมล่ะ และมื้อปิดท้ายจริงๆ ของคลิปนี้คือ ข้าวเหนียวมะม่วงที่ซื้อกลับไปกินที่พัก บทสรุป ความวุ่นวาย ณ สุวรรณภูมิ ทีนี้ทุกคนคิดว่าทริปจะจบสวยๆ happy ending ใช่ไหม กินอิ่มนอนหลับกลับบ้าน เปล่าเลย ตัดภาพมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยจ้า บรรยากาศมาคุสุดๆ นางเอกของเราเซบิน ยืนหน้าเครียดแบบสุดขีด เกิดอะไรขึ้น เฉลยจ้า เรื่องมันไม่ง่าย เพราะทริปนี้ไม่ได้มีแค่สองสาว แต่มันมีสมาชิกงอกมาอีกหนึ่ง นั่นคือน้องแมวโอเต้ที่น่ารักนั่นเอง ประเด็นคือเอกสารส่งออกน้องแมวกลับเกาหลี ไม่ครบจ้า อ้าว ช็อตฟีล ทำไงล่ะทีนี้ สุดท้ายเรื่องมันเลยจบแบบนี้ เพื่อนของเธอต้องสแกน boarding pass กลับเกาหลีไปก่อนคนเดียว ส่วนเซบินก็ต้องหอมหิ้วน้องแมวโอเต้กลับไปที่พักอีกรอบ เพื่อจัดการเรื่องเอกสารของน้องแมวให้เรียบร้อย แล้วค่อยหาตั๋วบินตามกลับไปทีหลัง จบเลย จบแบบค้างคาสุดๆ นี่มันทริปกินแหลก หรือว่าทริปภารกิจ ฉันจะพาน้องแมวกลับบ้านยังไงกันเนี่ย โอ้โห ลุ้นแทนเลย